สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นานะคะ <laughs> มาไล่นกกัน
เอาไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นานะคะ มาไล่นกค่ะ วันนี้มาไล่นกแต่เช้าเลย พอนกล้องไป กล้องไว้หน้า เออ <laughs> ค่ะ นกเริ่มมาแล้วนะคะ ต้องไปไล่ ค่ะ ไป ไป
เดี๋ยวนี้มันแหละ
นี่บอกเรา
มันหลับสับมันหลับ มันกลิ้ง บงเบงบงเบงบงเบง ปุดมองเฮา
เริ่มลงมาแล้ว
มองเฮามันมาลงมองผู้เขียว
นี่มีกับข้าวนะคะวันนี้ขี่มอไซค์มา ลงแล้วปะ
ลงเดี๋ยวมันลง
เราไปไล่นกกัน นี่ค่ะทุกคน มันมีนกอยู่ เนี่ย นี่ไง นี่นก นี่สังกะสีต้องตี สังกะสีนะคะ คือบ่ขึ้นเดี๋ยวนะ นะคะ มีอัน มีไม้ด้วย ให้หน้านะคะ โอ้ยโคตรแถมค่ะนี่กระท่อม อีกอันนึงแล้วก็กระท่อมอีกอันนึงอยู่นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะ6 โมงจะ7 โมงได้นะคะ อะไรนกค่ะทุกคน ตอนนาปรังนะคะ มันจะมักมีหญ้างวงช้างนะคะ ที่มันเป็นงอๆนี่ค่ะ งอๆโผล่ต้นเขานะคะหญ้างวงช้าง นี่ทุกคนจะพามาดูอันนี้ น้อง เอาน้องเฮียโอ้นี่ หลบไปเลย เฮ้ย เต่าทองเฮียสับ นี่น้องเต่าทอง เห็นไหมคะ มันเบอร์นี่อันแดงๆเนี่ย น้องเต่าทอง น้องขี้อาย <laughs> นี่ทุกคนมีหมอก หมอกลง หมอกลงจะมีน้ำแบบนี้ด้วย น้ำนี่ทุกคนเห็นไหม นาปรังที่จังหวัดสกลนคร อำเภอสว่างแดนดิน อันนี้อยู่ภูกระแต อันนี้เป็นวัดบ้านหนองหมากแซงนะคะ เป็นนาป้านะคะ ถ่ายตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดต้นข้าวสีเขียว คุณพ่อเริ่มลงมาแล้ว คุณพ่ออยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ทางนั้นมีหมอกเยอะ ตีจนสังกะสีหลุด <laughs> กำลังประกอบขึ้น อีกหน่อยค่อยไปกินข้าว อันนี้จะ 6 โมงแล้ว โอ้ จะ 7 โมงแล้ว 6 โมง 43 นาทีนะคะ พระอาทิตย์เริ่มแยงตาแล้ว โอ้ย ท้องฮ้องจกจก คุณพ่อยังไม่ให้ไปกินข้าวเลย บอกว่าเหลืออีก 20 นาทีนะคะ ให้มาไล่นกก่อน คันมากเลย คันหน้า เสียงบังผูกข้าเจ้าอยู่พู้นนะคะ อิงจ้านา เต็งเน่งเน่ง หิวข้าว หิวข้าว นี่มันย้อนแสง หิวข้าว หิวข้าว อิงจ้านา เต็งเน่งเน่ง มาเข้าไปกิน อัดคลิปไปก่อนค่ะ ดูวิวตอนเช้านะคะ วิวตอนเช้าประมาณนี้ค่ะ 7 โมงแล้วมากินข้าวกันค่ะ ค่ะ เราตักข้าวเสร็จปุ๊บ เปิดอันนี้ออกปั๊บ เปิดออกมีแกง แกงหมู แกงหมู แกง โมเมน ผัดหมู ผัดพริกแกงหมู <laughs> อยากว่า ออกไข่สองฟอง คุณพ่อล้างมือเสร็จแล้ว ล้างแล้วนั่งกินนั่น พ่อล้างโลด ฮะ
บ่แม่นข้าวมะแยงนี่มันเป็นข้าวนี่
เขายังพ่อเด็ดยังมา
มันจะเป็นเม็ดปอมๆเด็ดออกเป็นข้าวปุน
ข้าวปุน จะปอกไข่ให้ ไปสระผมกัน ค่ะคุณหนู สระผม อบนะคะ ไปสระผมอยู่ที่แผงโซลาร์เซลล์ พ่อไล่นกอยู่ตรงนู้น ถึงแล้วนะคะ แผงโซล่า น้ำไหลกำลังดี แดดก็แรงๆค่ะเราจะสระผมตรงนี้ ตอนนี้เป็นเวลา7:57นะคะ เพิ่งสระผมเสร็จค่ะ ได้ละ คุณพ่อกำลังเดินมาค่ะ หัวยังเปียก นี่ค่ะ แสงแดด แดดจ้าเลย กับข้าวก็ตากแดดนะคะทุกคน นกเหรอคะ เดี๋ยวดูนกก่อน มีนก นกหนีแล้ว มัน นกหนีแล้วนะ นี่ค่ะ ไม่มีนกแล้ว เพราะมันแดด อ่ะ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ กลับบ้านกัน ขอบคุณค่ะ